สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวางในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิต ที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการตัดสินคดีโหดร้ายอีกคดีหนึ่ง ซึ่งผู้ก่อเหตุได้กระทำกับเหยื่ออย่างทารุณไร้ความปราณี ผลสุดท้ายของคดีนี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้เลยครับ วันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เวลาประมาณ สามนาฬิกา ขณะที่เด็กหญิงวิมลแซ่เอี้ยว อายุ สิบสอง ปีเศษ และเด็กชายวิรัตแซ่เอี้ยว อายุ สิบสี่ ปีพี่ชาย กำลังยืนรอรถเมล์ที่หน้าตลาดสดสามเสน เพื่อไปเก็บถุงพลาสติกที่ตลาดบางรัก นำมาขายเป็นรายได้ช่วยเหลือครอบครัวของตนเองที่ยากจน ปรากฏว่ามีชายหนุ่มสองคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันผ่านมา เมื่อเห็นเด็กทั้งสองคนยืนอยู่ จึงจอดรถประกบ แล้วแสดงตัวเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ขอตรวจค้นตัวเด็กทั้งสอง โดยที่ชายทั้งคู่มีกลิ่นเหล้าโชยออกมาคละคลุ้ง แต่ด้วยความเป็นเด็ก ประกอบกับความกลัวคำว่าตำรวจ จึงยอมให้ชายทั้งสองตรวจค้นตัวแต่โดยดี ผลการตรวจค้น พบมีดบางสำหรับใช้กรีดถุงพลาสติก ในตัวของเด็กหญิงวิมล ชายทั้งสองจึงควบคุมตัวเด็กหญิงวิมลขึ้นซ้อนรถจักรยานยนต์ นำตัวไปสน.ดินแดง เพื่อดำเนินคดีในข้อหาพกอาวุธมีดในที่สาธารณะ โดยปล่อยเด็กชายวิรัตไว้ที่ป้ายรถเมล์ เพราะตรวจค้นตัวไม่พบของผิดอะไร หลังจากเด็กหญิงวิมลถูกคุมตัวซ้อนรถจักรยานยนต์ไปแล้ว เด็กชายวิรัตจึงรีบกลับบ้านไปบอกแม่ เพื่อให้ไปช่วยเหลือเด็กหญิงวิมลที่โรงพัก แต่ปรากฏว่าไม่พบเด็กหญิงวิมลถูกนำตัวมาดำเนินคดีแต่อย่างใด เมื่อตำรวจช่วยตรวจสอบตามโรงพักในเขตนครบาล ก็ไม่พบว่ามีสน.ไหนจับกุมเด็กผู้หญิงพกมีดบางไปดำเนินคดีเลย สำรวจตามป้อมตำรวจทุกแห่งก็ไม่มี ตำรวจนครบาลได้แจ้งทุกสน.ให้ช่วยตรวจสอบกับตำรวจในสังกัด และช่วยสอดส่องมองหาเด็กหญิงวิมลตามลักษณะการแต่งกายล่าสุด แต่ก็ยังคงไม่พบข้อมูล เด็กหญิงวิมลได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางความเป็นห่วงของครอบครัว เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา มีผู้พบศพใกล้สะพานข้างโรงปุ๋ยดินแดง จากการตรวจสอบพบว่าเป็นเด็กผู้หญิง สภาพศพถูกทารุณทางเพศในลักษณะโทรมหญิง ที่คอมีรอยเขียวช้ำคล้ายถูกบีบ หน้าอกมีรอยถูกกัด สันนิษฐานในเบื้องต้นว่าถูกคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนลุมโทรม แล้วรัดคอฆ่าปิดปาก ก่อนนำศพมาทิ้งในจุดดังกล่าว ตำรวจนำตัวเด็กชายวิรัตและแม่มาดูศพเนื่องจากมีลักษณะใกล้เคียงกับเด็กหญิงวิมลที่หายตัวไป เมื่อเด็กชายวิรัตและแม่เห็นศพดังกล่าวก็ถึงกับปล่อยโฮร้องไห้ด้วยความเสียใจพร้อมกับยืนยันว่าศพดังกล่าวคือเด็กหญิงวิมลที่ถูกชายสองคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจพาซ้อนรถหายไปนั่นเอง จากการสอบปากคำเด็กชายวิรัตให้การว่าจำหน้าชายทั้งสองคนได้อย่างแม่นยำ ตำรวจจึงทำการสเก็ตภาพคนร้ายจากความทรงจำนี้ หลังได้ภาพคนร้ายมาแล้วตำรวจได้ออกสืบหาตัวจนพบชายสองคนที่มีหน้าตาคล้ายภาพนี้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว จึงนำตัวมาที่โรงพักแล้วให้เด็กชายวิรัตชี้ตัวผู้ต้องสงสัย โดยให้ยืนปะปนกับคนอื่น ปรากฏว่าเด็กชายวิรัตชี้ตัวได้ถูกต้องทั้งสองคน ตำรวจจึงควบคุมตัวทั้งสองไว้ในฐานะผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์ ผลการสอบสวนทราบชื่อทั้งสองคนนี้ว่านายสุรศักดิ์หรือต้อยขันแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปีและนายการุณสายลุงแก้วอายุ ยี่สิบหก ปี ในเบื้องต้นทั้งสองให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด ตำรวจนำตัวไปให้แพทย์ตรวจร่างกายพบคราบอสุจิและคราบเลือดที่กางเกงของผู้ต้องหา ที่ตัวพบร่องรอยขีดข่วนจึงเค้นสอบถึงสิ่งที่ตรวจพบ จนในที่สุดทั้งสองคนได้รับสารภาพว่าเป็นผู้รุมโทรมจริง แต่ไม่มีเจตนาที่จะฆ่าเป็นการพลั้งมือจนทำให้ตายเท่านั้น ตำรวจนำตัวทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและนำชี้ที่เกิดเหตุทุกจุด ท่ามกลางไทยมุงจำนวนมากที่ไปดูการทำแผน มีบางคนพยายามบุกเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหาแต่ตำรวจได้ป้องกันเอาไว้ได้ เสียงสาปแช่งและเสียงเรียกร้องให้ลงโทษประหารชีวิตคนร้ายบ้ากามคู่นี้ดังระงมไปทั่ว เมื่อทำแผนเสร็จจึงคุมตัวกลับไปขังไว้ที่สน.ดินแดง ตำรวจได้ทำสำนวนส่งมอบให้อัยการเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีต่อนายสุรศักดิ์และนายการุณในข้อหาโทรมหญิงและฆ่าคนตายเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตน ในสำนวนระบุว่ามีขนเพชรจำนวนห้าเส้นพบที่ตัวผู้เสียชีวิตตรวจพิสูจน์แล้วตรงกับของผู้ต้องหาทั้งสองคน โดยขออำนาจศาลฝากขังทั้งสองคนไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร วันพุธที่สิบพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทางเรือนจำได้นำตัวนายสุรศักดิ์และนายการุณไปฟังคำตัดสินคดีที่ศาลอาญากรุงเทพ โดยมีญาติของจำเลยทั้งสองคนและผู้สนใจในคดีนี้เข้าร่วมรับฟังนับร้อยคน ซึ่งศาลได้พิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยทั้งสองได้กระทำผิดตามฟ้องจริง คำรับสารภาพของจำเลยไม่มีประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี เพราะจำนนต่อพยานหลักฐาน ศาลจึงพิพากษาให้ประหารชีวิตทั้งสองคน หลังคำตัดสินของศาลแม่ของนายสุรศักดิ์ถึงกับร้องไห้โฮออกมาทันทีเพราะไม่คิดว่าลูกของตนจะถูกตัดสินคดีหนักขนาดนี้ ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้ส่งตัวขอชอสุรศักดิ์และขอชอการุณไปคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวาง ซึ่งสมัยนั้นเป็นเรือนจำเพียงแห่งเดียวที่รับโทษตั้งแต่สามสิบปีถึงตลอดชีวิตและโทษประหารชีวิต โดยคุมขังทั้งสองคนไว้ที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่ง ขอชอสุรศักดิ์และขอชอการุณได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลเพื่อขอให้ศาลพิจารณาลดโทษ เนื่องจากทั้งสองคนได้ให้การรับสารภาพมาตั้งแต่ต้น จึงเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีสมควรได้รับการบรรเทาโทษให้เบาลงบ้าง วันพฤหัสบดีที่หกมกราคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ทำการเบิกตัวขอชอสุรศักดิ์และขอชอการุณจากเรือนจำกลางบางขวาง ไปฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่ศาลอาญากรุงเทพ โดยมีญาติของทั้งสองคนและประชาชนผู้สนใจการตัดสินคดีนี้เข้าร่วมฟังนับร้อยคนเช่นเดิม เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีศาลอุทธรณ์ได้อ่านคำพิพากษามีใจความในตอนท้ายว่า ศาลอุทธรณ์ฟังข้อเท็จจริงได้ตามที่โจทก์ฟ้อง จึงมีปัญหาเพียงว่าการที่จำเลยรับสารภาพถือว่าเป็นการจำนนต่อหลักฐานหรือไม่ เพราะขณะเกิดเหตุไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นเหตุการณ์ มีแต่เพียงพยานแวดล้อมกรณีเท่านั้น แต่ศาลอุทธรณ์เห็นว่าคดีนี้เป็นคดีเกี่ยวกับความผิดทางเพศเป็นการข่มขืนกระทำชำเรา ซึ่งต้องกระทำกันในที่ลับมีผู้รู้เห็นเฉพาะผู้กระทำความผิดและผู้ถูกกระทำเท่านั้น แต่โจทก์ก็มีพยานแวดล้อมรู้เห็นโดยเฉพาะเด็กชายวิรัตพี่ชายของผู้ตายซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ขณะน้องสาวถูกจับตัวไปและสามารถจำหน้าคนร้ายและบอกรูปร่างหน้าตาคนร้ายต่อพนักงานสอบสวน จนสามารถร่างออกมาเป็นรูปตามไปจับจำเลยได้โดยเด็กชายวิรัตไปชี้ให้จับกุม ในชั้นแรกจำเลยให้การปฏิเสธแต่ภายหลังพนักงานสอบสวนได้หลักฐานเพิ่มเติมและผลการพิสูจน์คราบอสุจิที่กางเกงของจำเลยทั้งสองกับคราบโลหิตซึ่งเป็นหมู่เดียวกับผู้ตาย เมื่อจำนนต่อหลักฐานจำเลยจึงรับสารภาพ ฟังได้ว่าพยานโจทก์รู้เห็นเหตุการณ์สืบต่อเนื่องเป็นลำดับถือไม่ได้ว่าข้อเท็จจริงได้จากการรับสารภาพของจำเลย จึงเป็นการรับสารภาพเพราะจำนนต่อหลักฐาน จำเลยได้อ้างฎีกาเรื่องการร่วมประเวณีเป็นเหตุให้หญิงถึงแก่ความตายโดยชายไม่มีเจตนาฆ่าแต่ศาลอุทธรณ์เห็นว่าไม่เหมือนกัน เพราะจำเลยทั้งสองมีรูปร่างแข็งแรงผู้ตายเป็นเด็กหญิงรูปร่างบอบบางอายุไม่ถึงสิบสามปี จำเลยทั้งสองผลัดกันข่มขืนกระทำชำเราผู้ตายร้องด้วยความเจ็บปวดจำเลยทั้งสองไม่ยอมฟังเสียงร้องแม้แต่น้อยและไม่ยับยั้งห้ามใจ แต่กลับเพิ่มความทารุณอำมหิตช่วยกันอุดปากบีบคอจนเด็กหญิงถึงแก่ความตาย การกระทำของจำเลยเป็นการกระทำที่โหดร้ายทารุณขาดเมตตาปราณีแม้ว่าจะรับสารภาพก็ไม่มีเหตุบรรเทาโทษให้ คำพิพากษาของศาลชั้นต้นเหมาะสมตามรูปคดีแล้ว อุทธรณ์ของจำเลยฟังไม่ขึ้น พิพากษายืนให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งสองตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น หลังจากผู้พิพากษาอ่านจบขอชอสุรศักดิ์และขอชอการุณอยู่ในอาการนิ่งสงบเหมือนกับปลงตกในชีวิตแล้ว ท่ามกลางความพอใจของประชาชนที่ไปฟังคำพิพากษาติดตามคดีนี้ ส่วนบรรดาญาติๆของจำเลยทั้งสองพากันร้องไห้อย่างผิดหวังที่ศาลไม่ปราณีลดโทษให้ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวขอชอสุรศักดิ์และขอชอการุณกลับไปขังที่เรือนจำกลางบางขวาง ต้องขึ้นตู้เหมือนเดิม ขึ้นตู้หมายถึงถูกขังในห้องขังนักโทษประหาร ลงตู้หมายถึงได้ลดโทษจากประหารเหลือตลอดชีวิตหรือได้รับการยกฟ้องปล่อยตัวลงจากห้องขังนักโทษประหารไป นักโทษประหารทั้งสองได้ยื่นฎีกาต่อศาลเพื่อขอให้ศาลฎีกาพิจารณาลดโทษให้โดยอ้างเหตุผลว่าได้รับสารภาพตั้งแต่ชั้นสอบสวนทำให้เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีของศาลไม่ได้ต่อสู้คดีอย่างใดทั้งสิ้นศาลจึงควรปราณีลดโทษให้ วันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนำรถผู้ต้องขังมารับตัวขอชอสุรศักดิ์และขอชอการุณเพื่อไปฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ศาลอาญากรุงเทพใกล้สนามหลวง โดยยังคงมีผู้สนใจติดตามคดีนี้มาร่วมรับฟังนับร้อยคน รวมทั้งญาติของนักโทษประหารทั้งสองต่างพากันมาร่วมให้กำลังใจญาติของตน หวังให้ทั้งสองพ้นจากโทษประหารไปให้ได้เนื่องจากเป็นศาลสุดท้ายแล้ว หากศาลฎีกาตัดสินยืนโอกาสถูกประหารจริงย่อมมีค่อนข้างมากเพราะเป็นคดีทางเพศที่กระทำต่อเด็กจนเสียชีวิต เวลา สิบสี่นาฬิกาที่บัลลังก์เจ็ดศาลอาญากรุงเทพ ผู้พิพากษาได้อ่านคำตัดสินคดีมีใจความในตอนท้ายดังนี้ ศาลฎีกาพิเคราะห์คดีโดยละเอียดแล้ววินิจฉัยออกมาว่า ในขณะเกิดเหตุที่ผู้ตายถูกรุมโทรมและฆ่านั้นฝ่ายโจทก์ไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นยืนยันว่าจำเลยทั้งสองเป็นคนร้าย เมื่อเจ้าพนักงานตำรวจจับกุมจำเลยทั้งสองได้ จำเลยทั้งสองก็ให้การรับสารภาพด้วยความสมัครใจ แล้วนำไปชี้สถานที่เกิดเหตุทำบันทึกการนำชี้และให้ถ่ายภาพประกอบไว้เป็นหลักฐานข้อเท็จจริงอันเป็นรายละเอียดจึงอาศัยจากคำให้การรับสารภาพของจำเลย ส่วนพยานหลักฐานอื่นเช่นร่องรอยเล็บขูดข่วนตามร่างกายของจำเลยทั้งสองโจทก์ก็ไม่อาจพิสูจน์ยืนยันได้ว่าเกิดขึ้นเมื่อใดและเกิดจากผู้ตายหรือไม่ คราบโลหิตก็ไม่แน่ชัดว่าเป็นของผู้ตาย และเส้นขนบริเวณอวัยวะเพศห้าเส้นที่โจทก์อ้างว่ายึดได้จากบริเวณที่เกิดเหตุก็ไม่มีปรากฏในรายงานการชันสูตรพลิกศพผู้ตายรายงานการตรวจศพตรวจสถานที่พบศพสถานที่เกิดเหตุหรือการตรวจยึดของกลาง หลักฐานบางอย่างแสดงให้เห็นว่าได้กระทำขึ้นภายหลังจากที่จำเลยทั้งสองถูกจับและให้การรับสารภาพแล้ว จึงยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพเพราะจำนนต่อหลักฐานหากแต่เป็นการลุแก่โทษต่อเจ้าพนักงาน และเป็นการให้ความอำนวยประโยชน์แก่ศาลในชั้นพิจารณาเป็นเหตุบรรเทาโทษตามมาตรา เจ็ดสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญา จึงพิพากษาแก้เป็นว่าให้ลดโทษจำเลยทั้งสองหนึ่งในสาม คงเหลือโทษจำคุกตลอดชีวิต ในทันทีที่คำพิพากษาได้อ่านจบลง บรรดาญาติมิตรของนชสุรศักดิ์และนชการุณซึ่งถูกตัดสินเด็ดขาดแล้วต่างโผเข้ากอดกันด้วยความดีใจส่วนประชาชนผู้เข้าร่วมฟังการพิจารณาคดีต่างรู้สึกผิดหวังไปตามกันแต่ทุกคนต่างก็เคารพในการตัดสินคดีของศาลเพราะอย่างน้อยทั้งสองคนก็ยังต้องติดคุกอีกหลายปีหรืออาจจะตายในคุกก็ได้ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวนชสุรศักดิ์และนชการุณส่งกลับเรือนจำกลางบางขวางเพื่อคุมขังตามคำพิพากษา ซึ่งทั้งสองได้ลงจากตู้หรือห้องขังนักโทษประหาร ไปอยู่รวมกับนักโทษคดีต่างๆที่โทษไม่ถึงประหารชีวิต มีโอกาสได้รับการพระราชทานอภัยโทษในวาระสำคัญ ได้มากหรือได้น้อยหรือไม่ได้เลย ตามที่ระบุในอภัยโทษของแต่ละครั้ง ปัจจุบันนี้หากทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่ ก็คงพ้นโทษออกจากคุกมานานหลายปีแล้วครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าของผมไปอีกเรื่องหนึ่งหากฟังแล้วถูกใจก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไปเพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับฟังใหม่แล้วสนใจจะรับฟังเรื่องเล่าของผมอีกก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าของผมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ